ยามเบ็ดกบครับมื้อนี้ ดังแดกครับดังแดก โอ้ยแจ๊ะแจ๊ะมา นี่เจ็ดสอดเจเวนเจ็ดนาฬิกา อืมใหญ่เติบว่ะ นี่ครับ ลูกอีสานครับใส่เบ็ดกบ หวานเจี๊ยบ กบหน้าครับกบหน้า
ปวดยาก
เพิ่นอยากวะกินดึกวะ อืม ดุนนี่พอดีต้มครับ เอออืม สองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว ใส่เบ็ดกบครับมื้อนี้มาสี่คนครับ แก่นอุบลว่า ครับใส่ในห้องครับ
ห้องห้อง
น้อง หกปันยังเออเออเอ้ยกินอีกแล้ว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เห็นไหม ที่เด็ดประจำรายการ อืม บ่หลายดอกมือละโลสองโลก็พอ ไปดูหลังต่อไปครับ